เฮ้อ อีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ยพีทมานี่ดิมานี่เนี่ยพีทมึงมาก็ดีแล้ว บริษัทเรามีโปรเจกต์ใหม่เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับแบรนด์น้ำหอมเขาลูกค้าต้องการความแบบ luxury ต้องการความเปล่งประกายอ่ะมึงเข้าใจปะ แบรนด์ก็จะมีความผู้ชายผู้ชายหน่อยเพราะเป็นน้ำหอมผู้ชาย
กูต้องดีใจไหมเนี่ย
อ่ะประมาณนี้เนี่ยรายละเอียดมันก็จะประมาณเนี้ยพีท ทันไหมเนี่ย มึงทันกูไหม
ทันพี่
เออ ถ้างานเนี้ยมึงทำแล้วลูกค้าชอบกูให้มึงเต็มเลยโบนัส
เอาครับพี่ กูก็เคยทำแบบนี้นี่หว่า เยอะจังวะ กาดจังวะ โหลลุง พรุ่งนี้ลุงเข้ามาเอาขวดหน่อยดิได้ไหม สักสายๆถ้าลุงเรียกผมไม่ตื่นเดี๋ยวผมไปโผล่บ้านลุงเองได้อะ โอ้ ลุงลุงลุงจอดจอดจอด
โอ้
นี่นี่ นี่
ทำไมเยอะจัง
ก็มันหลายวันเพิ่งมาขายเนาะ
เอา เอา เอามาขายมาขาย
ใช่ใช่ลุงทีวีใครอ่ะ
ทีวีซื้อมาในหมู่บ้านในหมู่บ้าน
จากไหนอ่ะ โอ้ หักจากค่าขายขวดด้วยนิดนึงได้ไหม ผมอยากได้อ่ะ
จะไปทำไมของเก่า
ไม่ผมจะเอาไปทำไดโอรามา
โดเรมอน
ไม่เราทำสวนจำลองอ่ะอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ ไป
เอาเอาเอาก็เอา
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยยกไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมค่อย เอาทีวีอึ๊บอ่ะ ฮึบ นี่ โล่งเหมือนหัวกูเลย ลุง ผมมีอะไรให้ดู
นี่หยัง
นี่นี่
เออ
เนี่ย
โทรทัศน์ที่ซื้อกับลุงนั่นบอก
ครับนี่แหละไดโอรามานี่แหละที่ผมบอกลุงเนี่ย นี่ไงลุงเป็นไงเอามอสเอานู่นนี่นั่นมาใส่ สวยปะ
อืม
นะ
ก็สวยดีบ่รู้เรื่องเกี่ยวกับศิลปะดอก ก็สวยดีนะ
ครับ เชี่ยลืมทำงาน
ไอ้พีทมึงทำงานเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงคิดว่างานเล่นๆมากเหรอวะ งั้นมึงก็ไปทำที่อื่นเลยไป
ไม่เป็นไรนะ งานหน้าเอาใหม่ สู้ ๆ
พี่ผมลาออก ฮะ โอ้ย เฮียกูจะทำไงดีวะ เฮียเดือนนี้กูจะพอ เอาวะ